โอ้ไอ้บุ๋ม
มึงซื้อมาจากไหนเนี่ย
โอ้โอ้
เฮ้ย
โอ้
อีเวนเดี๋ยวก็โดนหำมันหรอก
ไอ้เหี้ย
เมีย
ดึงหัวถึงเข็มขัดเลยชิบหายไป
เมียมึงเมาเมียมั่ว
มึงมึงก็จะพูดงั้นดิเท่ง
เห็นกางเกงในแล้วไม่ได้เลย
แต่นี่กันมันไม่ได้เลย ฝัน ฝันปลอมพูดไม่ชัดหรอกให้ไม่ได้เลย
หมดเลยเมียเมายังจ้าที่รัก
แล้ว แล้วไอ้นี่เขามาอยู่กับแก๊งเดินนายไอ้โหน่ง
แก๊งแก๊งนาที่ขี่ฟีโน่มา
ฟีโน่แม่มึงเลย
อะไรนะ
เขาเรียกฮาเล่
ฮาเล่
มึงไม่มีโอกาสได้ขับฮาเล่หรอกเท่ง
ทำไมอ่ะ
มึงก็ต้องปั่นสามล้ออยู่โถไทย แต่พอเห็นฮาเล่มาจอดมองใหญ่อุ้ยโหน่งมีฮาเล่ด้วยเหรอ นี่ขายฮาเล่ทิ้งแล้ว
กู
รุ่นไหน
ก็ซื้อฮาเล่มาปุ๊บเขาต้องบอกชุดต้องพร้อม
เออ
พอซื้อฮาเล่มาล้านกว่าบาทปุ๊บแต่งล้อไปอีกห้าแสนซื้อชุดมาใส่
เออ
จะก้าวขาขึ้นเจอเจี๊ยบเชิญยิ้มไอ้เจี๊ยบบอกว่า
ว่า
พี่โหน่งพี่แต่งชุดขับฮาเล่เหมือนนกเพนกวินว่ะ ไอ้เหี้ยอีกวันติดต่อขายเลย มันคิดได้ไงเหมือนนกเพนกวิน อะไรจ๊ะที่รักจะพูดอะไรจ๊ะ
ก็ขับขับ
ไหนบอกว่าห้าหมื่นไงคะ
ลิ้นมึงหยุดรัวดีเนี่ยเนี่ย
ไปไป
ไปลงไปกินเหล้าจ้ะ
ไปไปป้าป้า
นี่นะ
ลงนี้จ้า
เอาดิ
อ้าวคันหู อ้าวคันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำรีมาปัด ว่าไอ้แท่งไอ้เหี้ย ไอ้เวรเดี๋ยวก็เสียของหมดหรอก เล่นเดี๋ยวก็เสียของไอ้เวร เออทนุถนอมมาหน่อยเดี๋ยวก็ยู่หมด ไม่รู้จะอะไร
เฮ้ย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 
โอ้โห
โอ้ตาย
โอ้กะหรี่เก่าอย่างยังไงมันก็ใช่เฮ้ย
ชีวิต
คนมันเคยเป็นกะหรี่อะเนาะ
เออ
เออ
ขายบะหมี่
ขายบะหมี่
คนเคยไป
เอาเพลงขึ้นเมียกูเด้าพี่เสือลายพี่วัด
เออ
ไม่ไม่หลบนะ
เออ
หันสู้ด้วย
เออ
เออจริงๆเลยอันนี้
โอ้ เคยชินคนคน
พี่วัดพี่ชายของเออน้อง น้องน้องเมีย
เมียใคร
น้องเมียของพี่ชัยเขา
อ๋อพี่สวัสดี
จริงๆจะมาประมาณสี่สิบกว่าลำนะฮาเล่
เออทำไมอ่ะ
ก็ขับมาก็สี่สิบกว่าลำจากกรุงเทพ
เออ
สิบล้อไปแดกซะห้า
โอ้ไอ้เฮีย
นี่ยังนอนอยู่โรงพยาบาลชัยนาทเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัส ขี่ไอ้เหี้ยรู้ที่ขี่ อาร์ ซี ร้อยอยู่ไอ้สัส ขี่แล้วอันตราย
แล้วเมื่อคืนไปนั่งกินข้าวต้มร้านในเจือ
ที่ไหนนะ
เออ นายเจือนายเจือ
ร้านก็ในเจือตรงนี้ในตลาด
อ๋อ
กินได้สองคำโดนแซวซะแล้ว
ใครอะแซวว่าไง
เฮ้ยไอ้นองไอ้เท่งไม่มาวะไอ้หยันน่ะ
เขาเขาคงไม่เรียกกันมั้งไอ้เหยินไอ้เหยินนี่มึงเติมเปล่า แล้วกูถามจริงมึงเติมกูก็กูก็ฟังมึงก็หน่อง มึงจะเล่ากูฟังหมดแต่ครับไอ้เหยินเนี่ยมึงเติมใช่ไหมเพื่อให้มีน้ำจิ้มคนได้ฟัง
วัยรุ่นมันพูด
กูถามกูถาม
มันพูดงี้สี่ห้าคนวัยรุ่นนั่งอยู่ข้างผมนั่งอยู่สองคนกับเมีย
เอา
พูดว่าไงพูดว่าไง
เอาเรื่องฟันกูก่อนเนี่ย
ก็เขาพูดจริงๆ
มันพูดจริง
เฮ้ยไอ้นง ไอ้เท่งมันมาแล้วไอ้เหยินน่ะ
โอ้โห
และไอ้หม่ำไอ้หน้าหักมาเปล่าวะ
เฮียมึง โอ้ พี่หม่ำหน้าหักให้ใช่แต่กูฟันเหยินเหรอ เฮีย บอกตรงบอกตรงว่ากูกูไม่เชื่อ ไอ้เหี้ย
ฟันหรือเล็บไดโนเสาร์มึงเนี่ย แล้วพูดอย่างนี้แซวอย่างนี้
เออ
อ่า
เฮ้ยนี่มีพี่ชายอยู่นครสวรรค์เว้ย
ทำไงอ่ะ
อ้าว
เอ่ยชื่อพี่ชัยเลยกูอะ
เป็นเป็นไง
เฮ้ยนี่น้องพี่ชัยนครสวรรค์ด้วย
มันพลึบกลับเลย
แม่งลุกคือเลย
เฮ้ย
ลุกมาล้อมโต๊ะเลย
แม่งเฮ้ยกูกูอยู่ไม่ได้
โอ๊ย
แล้วคนอย่างเราด้วยอะ
เออบอกว่า
ตอนแรกกูจะโทรหามึงแล้วพี่เท่ง
ทำไมไม่โทร
มึงไม่มีโทรศัพท์มา
เฮียดาราพ่อโทรตู้ไอ้สัตว์ แม่งหยอดเหรียญทีละสามบาทไอ้เฮีย
มี
พี่เดาเหตุการณ์ได้ มันลุกมาล้อมโต๊ะโหน่งใช่ไหม
ปั๊บ
สามสี่คนล้อมโต๊ะผมเลยเมียก็นั่งหัวโดอยู่
โอ้ยตอนโหน่งรู้สึกไงมาแล้วเบาหวานกูขึ้นแล้วแหละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแล้วมาแซวพี่เท่งกับพี่หม่ำอ่ะเฮ้ยผมทำใจไม่ได้
เออ โอ้ย
สักพักแม่งบอกเอ้ยนั่งกินนั่งกิน
ถ้า ถ้าใครมาแซวพี่โหน่งทำจะไม่ได้
ไม่ได้
พูดจริงมั้ยเนี่ย สาบานสาบานพ่อมึงตาย
พ่อ พ่อพ่อกูตายไปแล้ว
อ๋อเหี้ยเอ้ยไง
เนี่ยพ่อมึงยังไม่ตายใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวตายไปเดี๋ยวกูจะโทรไปสั่งพ่อกูให้รับน้องพ่อมึง จะเอาให้เละเลยพ่อมึงอะ
พ่อพี่ตายแล้วเหรอ
ตายไปแล้วตายไปแล้ว
เหรอ
จริงปะเนี่ย
จริง
พ่อตายนะ
ตายแล้ว
Happy birthday to you Happy birthday
เฮ้ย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  ชิบหายพ่อตาย
เออ
เล่าเล่าต่อที่พอมาล้อมโต๊ะโหน่งปั๊บ
ล้อมโต๊ะ
โอ้โหแม่งเอ้ย พี่อยู่ไม่ได้
ผมก็ไม่รู้จะทำไงอ่ะมันล้อมโต๊ะเอ้ย เราก็ต้องสงบไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อน
อ๋อ
ของอยู่ในรถอยู่แล้ว
กัญชา
เออ
ถ้ากัญชาอยู่ตรงนั้นจะพ่นให้มันยิ้มหมดเลย
กะของอยู่ในรถเดี๋ยวเหนียวแม่งเลย
โอ้นักเลงบ้านพ่อพ่นกัญชาใส่หน้าไอ้สัตว์
ปืนอยู่ในรถ
หนังกระติก
ปั๊บ
กะเดี๋ยวยิงแม่งหัวแตกเลยล่ะ
อ่า
ก็จ้องหน้าเมียแล้วบอกว่ากระซิบเมียมันก็ยืนอยู่มันไม่ได้ยินเออ
อ่า
ลุกไปเอาของในรถเนี่ย
อ่า
กระซิบเมียสักพักมันได้ยินอะไรไม่รู้มันก็ลุกไปนั่งที่โต๊ะ
เออเมีย
แล้วเมียก็ไปที่รถแล้วเดินกลับมาแล้วพูดสองสามคำ
ว่า
ของหมดแล้วพี่เท่งเอาไปดูดหมดแล้ว
คุณนึกแล้วต้องเป็นกัญชา
กะพ่นกัญชาแม่งยิ้มเลยอ่ะ นี่
อะไรอะไรก็ช่างขึ้นอยู่ที่ใจ
มีเรา
ใครคะ
ออนเดอะล็อก
กูยังภูมิใจเนี่ยเมียเมียกูยังสวยกว่าเจ๊คนนี้
ทำไมอ่ะ
ไหนเมียเจี๊ยบไอ้เหี้ยเมียเจี๊ยบอยู่นู่น
ไม่ใช่ นี่ของใครฮะของพี่
น้องจอยน้องจอยไงน้อง
อ๋อ มึงเนี่ยแค่มึงทำแบบนี้บ้านกูแตกนะ จอยไหนของมึงอะ
บอกแล้วอย่าเอาเมียมาอย่าเอาเมียมาไม่เอา
เนี่ย
ไม่เอาได้ไงเป็นเป็นผู้หมดก็ ก็ต้องเอา
เออไม่ไม่
แล้วพี่กินเหล้าไม่ได้จริงๆขอปิดน้ำเปล่าแล้วกัน
ทำไมอ่ะ
จ้าพี่กินเหล้าไม่ได้
แล้วใครกินได้
เพราะหมอห้ามเพราะว่าพี่เพิ่งหาย
เป็นไรเป็นโลน
คนบ้านพ่อโลนขึ้นหน้าชิบหาย
เอาไปรู้ไปรู้ก็ถามว่าสิเออ
อย่ากินน้ำเยอะเฮ้ยเดี๋ยวอ้วน อะไร มึงก็ส่ง มึงคิดกูเป็นคนขี้เมาไอ้โหน่ง
เมื่อกี้มึงแดกอะไรอยู่ข้างหลัง
ไม่รู้ว่าเรายี่ห้ออะไรไม่เอา
เออ
ขอบคุณมาก
กินให้ไปเท่งชีวัต
เล่าเล่าอะไรอ่ะ
เหล้าฟรี
ให้บุ๋มดีกว่าผมกินยี่ห้ออื่นไม่ได้
โอ้ตายแล้ว นี่ก็
ทำไม
ผมผมไม่กินเป็นสองแปดห้าสิ มันไม่ใช่ผมบอกตรงแม่ไม่ใช่ใช่
เอ๊ะ
กินไม่ได้ฮะ
อ่า
กินได้อันนี้ พี่ชัยหมดแก้วดิอันนี้นี่ นี่เลย นิดนิดชัยนาทมีเรื่องสวนนกมึงโทรหาได้เลย นิดชัยนาทหมดแก้วอันนี้นิดชัยนาทมีเรื่องมีปัญหาโทรหานิดชัยนาท
ช่วยได้ โอ้
กูเคยมีเรื่องทีกูโทรหาทีแล้ว
แล้วเป็นไง
เป็นไง
สลบ ไอ้เหี้ยเป็นภาระกูอีก
หมดแก้วหมดแก้ว
แม่ง
เรียกมาเป็นภาระซะงั้นแหละ
หมดแก้วเลย
ไม่ต้องไอ้โหน่งโอ้ยโง่มึงก็เดินบนโต๊ะเลยไปให้เขานู่น
มันโต๊ะพ่อนี่มากันหลายเท้า
ไม่ได้ไม่ได้โต๊ะพ่อกูพ่อกูมานั่งกินอย่างนี้หรอก
นะฮะ
สามีไม่เอา
โอเค
อย่ากินอย่ากิน
ไม่จริงผมไม่ค่อยกินไง
โอ๊ยเฮ้ย
แล้ว
สักเต็มเลย
เหรอ
เชียร์เบียร์มานี่แป๊บ
เขาบอกผู้หญิงสักแทงไม่เข้าจริงป่ะ
มาเนี่ยใช่ผู้หญิงสักแทงไม่เข้า
แต่ไม่พลาดสักคน
สักขึ้นมานี่แป๊บ
โอเคโอเค
เออ
สัก
ค่อยๆเอ้ยค่อย
สักเหรอ
เต็มหลังเลย
จริงป่ะ
ๆโอ้โหได้นะ
นี่คือ
เฮ้ยอะไรนี่สักถั่วและด้วยเหรอวะ
ตอนแรกพ่อพ่อแก่ไอสัตว์
นึกว่าถั่วและ
ไอ้เหี้ยสักตัวแรกก็มาขายก๋วยเตี๋ยวทั้งวันเลยชิบหาย
ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อออกัสค่ะ
ออก
อะไรนะ
ออกกัด
อ๋อ
น้องอะไรนะ
ออกกัด
แหม่หน้าเคี้ยวนะ
โอ้โห ชิบหายชื่อออกัส
นึกว่าสูกัด
แล้วแก่แก่ตัวไปมันจะเป็นยังไงเนี่ย
ไม่อะพี่เท่ง
ทำไม
อีกหกสิบปีเป็นย่าคนแล้วนะ
เออ
หลานก็ต้องพวกเราวันนี้ไปได้ไปหาคุณคุณย่าอะไรนะ
คุณย่าออกัส
ออกัส หมดแล้วคนไทยยุคนี้อีเผื่อนไอ้ผาดจะมีอาจารย์ไม่มีแล้ว
น่ารักสัก
อันนี้ช้างเหรอฮะ
ฮะ
ช้างเหรอ
ช้าง
โอ้ช้างนี่ก็เพลินเลยนะ
ไม่อ่ะ
เอางวงตวัดนมเลยปั๊บปั๊บ
เออ โอ้มึงก็ช่างคิดเนอะ
แหมน่าเป็นช้างตัวที่สามนะ
ทำไม
เราก็มีงวงเหมือนกัน
ออกัสถามตรงนะมีผัวยัง เอาดิมีแฟนยัง ถือไม้ถือไม้ถือไม้เคยเคยจับอะไรขนาดนี้ไหมเคย
ไว้ ไว้ขนาดนี้ตายตายแล้ว ไอ้บุ๋มไอ้ชิบหาย กูกูมีลงมุกมึงเนี่ย
ขึ้น
น้องออกัสเหรอคะ อายุเท่าไหร่แล้วคะลูก
ยี่สิบห้าค่ะ
เรียกอะไรนะ
ลูก
โอ้ โอ้เดี๋ยวนี้ข่าวเยอะแยะไปนะพ่อมีอะไรกับลูกเนี่ย
ไอ้น้องเอ้ย
อ่ะ
พี่บอกพี่พอแล้วหยุดแล้ว
มึงกล้าสาบานไหม ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เปิดประตูเข้าไปมึงอย่าโหน่งเข้ามาทำไม
มึง อันนี้อันนี้มุกนะ
เอามุกมุก
อันนี้มุกบอกตรงครับอย่างนี้นะครับผม เนี่ยถอดเสื้อผ้าแก้ผ้าหมดเนี่ยจริง
ไม่เอา
ผมไม่เลียให้ถีบ พ่อจะเลียให้หัวล้มฟาดพื้นเลย
ไอ้เท่งมึงทำได้ไงวะสกปรก มึงทำได้ยังไงวะ
เชียร์เบียร์ได้วันเท่าไหร่คืนเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบค่ะ
โอ้ย โอ้ยเว้ย
ไอ้มึงก็บอกว่าไปกินยากินยาเออ
สีขาว
สีขาว อะไรไอ้เหี้ยรุ่นนี้งอกเหรอ
ไม่ใช่
ลายลายลูกไม้อย่าไปถือสามันแต่พี่สั่งมันเองไม่อยากรู้ สองร้อยคืนหนึ่งได้สองร้อยห้าสิบ ยังไม่ได้ไม่ได้เลยอ่ะ
ก็ไม่ได้เลย
เต้นกับพี่โหน่งเนี่ยเดี๋ยวพี่โหน่งให้ห้าร้อย
เอ้ยไม่ได้เมียเมียผมมาผมจะไปไอ้นี่ผู้หญิงไม่ได้
โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้ผู้หญิงก็มาเกาะแกะผมเป็นคนรักครอบครัวอยู่แล้วด้วย เมื่อกี้ผู้หญิงเนี่ยเมียลงมาเนี่ยผู้หญิงขึ้นไปหาสองคนผมยังไล่กลับเลย ไม่เอาไม่เอาเมียมาด้วยมาให้เต้นกับผู้หญิงไม่เอาเลย
เออจริงๆมึงไม่เอาหรอก
เออ
กูเชื่อมึงจริงๆโหน่งไม่เคยเอา ไม่ไม่เคยยุ่งเนาะใช่ป่ะอ้า กูรู้ดีแหม มึงไม่เคยเกาะแกะผู้หญิงอยู่แล้ว ข่าวบ้าโอ๊ยอ่ะ เอ๊ะคนก็เชื่อกันนี่นะ
เนี่ยคนก็จะไม่เชื่อเพราะมึงเนี่ย เต้นได้เต้นได้เหรอ
เต้นได้ได้
เอาอีกแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยดูทุกตีกูเหอะ เต้นกับพี่โหน่งเดี๋ยวพี่โหน่ง
ลีลาดได้ไหมลีลาด
แล้วแต่
ลีลาดมันต้องมีวิธีจับตัวด้วย
ได้เหรอ
อันนี้พี่ขอโทษเมียจ๋ามันเป็นการแสดงนะ ปกติเนี่ยรับหลังเมียผัวก็ไม่เคยทำแบบนี้ด้วย
มึงไม่เคยทำนกกูไม่เคยเห็นมึงทำเลย ไม่ว่ามึงจะไปไหนเมียไม่ไปกูไม่เคยเห็นมึงทำพากูไปสาบานไป ไหนๆมึงจะพระเอกเขาพระเอกไปเลย
มึงเชื่อไหมเดี๋ยวเล่นเสร็จกูก็ขับรถกลับเมียกูนั่งข้างมึงเชื่อหูกูไม่ว่างหรอก เมียจ๋านี่คือการแสดงจากเมียจ๋า
การแสดงนกการแสดง ไม่ไม่ใช่เฉพาะต่อว่านกมาจะทำงี้ไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆ
ไม่มีอะไร
เต้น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 
สงสัยบ้านจะแตกอันนี้เวลาจับจับยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องบอกวิธีเขาก่อน ลีลาเต้นเป็นป่ะ จับเอวพี่ จับไหล่พี่ อันนี้คือการแสดงผู้ชายก็จะต้องจับ
โอ้
ไม่มีลวนลามเท่งผมลวนลามป่ะ
ไม่หนูไม่เคยโดนลาม กูเถียงใจขาด
มึงเถียงมาดีๆหน่อยก็ได้
ก็กูพูดเรื่องจริงไปอย่างเงี้ยมึงมึงเป็นคนชอบถ่อมเนื้อถ่อมตน
ก็ใช่ ไม่มีจะเมียจ๋า
ที่ที่เชียงใหม่น่ะไอ้หม่ำมี
เออ
พี่มี
เออ
นกไม่มี เต้น
ขึ้นห้องไปก็หลับแล้ว
หลับหลับปุ๋ยเลย
โอ้พักผ่อนน้อย
สองทุ่มหลับแล้ว
สองทุ่มหลับแล้ว ห้าทุ่มครึ่งตื่น
ตื่นมาทำอะไรอ่ะ
ไปยืนไปยืนหน้าเทค
โอ้ไม่ล่าเหยื่อ
เล่นกับพี่นะ ไม่มีลวนลามไม่มีทะลึ่ง
ไม่มี ฟับจะจะ เอาฮาเฮฮา
เอาฮาเฮฮา ยะมา
เชชาอยู่ใหญ่